อือหือ นานๆได้เห็นบัวนลินทิพย์เปิดโหมดแซบอวดโฉมริมสระทำเอาบรรดา FC แตกตื่นทั้ง IG ว่าล่าสุดนางเอกหน้าหวาน บัวนลินทิพย์เปิดโหมดแซบหันมาโชว์รูปร่างและผิวขาวออร่าท้าแดดที่นานๆจะได้เห็นทีเป็นลุคง่ายๆริมสระมองยังไงก็ไม่มีเบื่อ แต่ทำเอาแฟนๆทั้งไทยและทั้งชาวต่างประเทศแห่กดไลค์คอมเมนต์ชื่นชมกันรัวๆอาทิน่ารักเซ็กซี่มีเสน่ห์หลงค่ะ สวยเซ็กซี่เบาๆ สวย สวย น่ารักเท่าอากาศที่สุดค่ะบัวค่ะอายคุณบัวบัว เซ็กซี่กำลังดีน่ารักเกินต้าน ว้าว คนสวย แสบแสนดีสมวัยกับชุดเดินริมสระพร้อมว่ายน้ำน่ารักที่สุด งือ สวยแอนน่ารักมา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 กจ้า love นะคะหนูบัว